อัปเดตเจ้าดำกันนะคะ เห็นได้ชัดใช่ไหมคะ เอฟ ซี ว่าดำไม่ได้ผอมเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะนะคะ นะคะ อ่า คือดูดีขึ้นเนาะ กินในวัดแล้วค่ะ แต่ว่าไม่อิ่ม ก็เลยวิ่งตามรถแม่ออกมา แม่ก็เลยต้องจอดมาให้กินข้างกำแพงวัด ให้ในวัดแล้วเมื่อกี้ ยังไม่พอใจ จะกินอีกก็เลยต้องมาจอดกันอยู่ข้างถนน เดี๋ยวนี้เวลาเขาจะขับถ่ายเขาก็ไม่ร้องครวญครางเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยร้องโหยหวน แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วอะค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สภาพ ก็คือดูดีขึ้นใช่ไหมคะ แม่ก็แบบดีใจเนาะที่แบบเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีของเขาอะค่ะ กินเก่งนี่ ซื้อคอไก่บดให้กินค่ะวันนี้ ถูกอกถูกใจ ถึงต้องเบิ้ล อืม อร่อยละสิดำ หืม หืม อร่อยไหม อร่อยไหม ไหนดูหน้าดูตาหน่อย โอ้โห อร่อยใช่ไหม <laughs> แม่ไปละ เดี๋ยวแม่ต้องไปขายของอีกลูก แม่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ